ไกลๆหน่อยก็ แค่ซูมเฉยๆ แต่อันนี้ตรง
ตีกันทำไมล่ะ
หนูบอกให้การ์ตูนถ่ายคลิปแต่การ์ตูนไม่ได้ถ่าย
ทำไมอ่ะ
เธอทำไมต้องเป็นผีเสื้อ
สวัสดีค่ะ เธอพูดเขาสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ Royal High นะคะ Royal High ของจริงเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมมาดูให้ใกล้ๆเลยนะคะ
แมป Royal High ค่ะ
แล้วเราจะมีเวทมนต์นะคะ ดูนี่นะคะ อย่างนี้นะคะ
กีตาร์เหยียบเท้าเขา
โทษที
อันนี้คือช่องเกมเมอร์นะคะ เกมเมอร์วันทีม
เกมเมอร์ตูนต้านะคะ
ลองเข้าไปดูตรงนี้สิ เดี๋ยววันนี้เป็นนิทานสอนใจนะคะ เรื่อง เจ้าหญิงแห่งมิตรภาพ ขี้โมโห เอ้ย เจ้า คนดี vs คนร้าย คนดี เอ๊ะ มีคน